สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 หรือปี 2024 การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีพิจิกนะคะยังเห็นอิทธิพลของไพ่การเดินทางนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ซึ่งถือว่านะคะจะมีข่าวดีทางไกลนะหรือมีผู้ใหญ่มาเยือนด้วยในช่วงนี้นะคะ รวมถึงในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็เป็นเดือนที่เกิดโอกาสมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วย เพราะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะคะ ยังเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่ทำให้เกิดโอกาสในเรื่องของการเติบโตนะคะ ค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ค่ะ อาจจะมีไพ่เสียหายหรือไพ่ที่เกิดขึ้นกับเรื่องของความกังวลใจบ้างนะ แต่มองว่านะคะ ก็จะยังสามารถแก้ไขปัญหาไปได้นะคะ เพราะว่าดูในตำแหน่งของหัวหน้า ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ให้การสนับสนุนกันอยู่นะคะ จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงแหละ หรือคนที่เกิดราศีพิจิกก็ต้องเข้าหาหัวหน้าพูดคุยนะคะ แล้วก็นะคะพยายามนะสร้างผลงานให้เยอะค่ะ ตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆนะ โดยเฉพาะบริวารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงในช่วงนี้เลย กลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามานะคะ ใช้บริการนะคะ หรือยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีพิจิกอยู่นะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆค่ะ ฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้นะคะ เป็นงานที่เกิดโอกาสนะคะ แล้วก็ส่งผลในด้านดีค่ะ เพียงแต่ไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกว่าเนี่ยนะคะ การทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องระวังปัญหานะคะ กับคุณสุภาพบุรุษนิดนึงนะคะ หรือเรื่องของการทำงานกับตัวกลางตัวแทนนะคะ อาจจะมีบ้างในช่วงนี้ค่ะ แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วนะคะ การทำงานต่างๆ ก็ไม่น่าที่จะเสียหายอะไร แล้วก็ยังเป็นเดือนที่ยังสามารถเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จนะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ จริงๆมีอิทธิพลของไพ่5เหรียญนะ คนที่เกิดราศีพิจิกนี่5เหรียญก็คือเป็นคนที่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ หรือเป็นคนที่มีหนี้มีสินนะคะ แต่เผอิญว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ มีอิทธิพลของไพ่การเงินสวยๆปรากฏขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไพ่9เหรียญแล้วก็10เหรียญนะคะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะคะ ทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินนะคะ ของคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ส่งผลในด้านดีค่ะนะคะ แล้วก็ปัญหาการเงินต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้รับการแก้ไขนะคะ และทำให้เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ยังเห็นในเรื่องของรายได้นะคะ ที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกด้วย และตำแหน่งเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะ ตำแหน่งของกลุ่มลูกค้านะคะ หรือคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาสร้างโอกาสด้านการเงินให้ค่ะ ตำแหน่งที่ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายก็คือเรื่องของญาติพี่น้องนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แล้วก็ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังจะปรับปรุงพื้นที่หรือเปล่า ถมที่ถมทางนะคะ หรือว่าเตรียมในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของปูกระเบื้องใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ก็มองโดยรวมแล้วไพ่การเงินค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสมากๆค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดนะก็เป็นเดือนที่มีเสน่ห์นะมีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยในช่วงนี้แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะฉะนั้นคนโสดอย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะแล้วก็ตำแหน่งคู่ครองคนรักนี่ยังเป็นตำแหน่งที่เราต้องดูด้วยนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือคนที่เข้ามานะคะจะเป็นคนที่สามารถ support ในเรื่องของธุรกิจหรือการเงินเราได้ไหมนะคะเพราะคู่ครองคนรักเนี่ยหรือคนที่เข้ามาพูดคุยในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะมากนะซึ่งคนที่เกิดราศีพิจิกเองนะคะไม่ควรจะรีบนะควรที่จะใจเย็นๆไปก่อนนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็ให้ระมัดระวังปัญหาด้านการเงินหรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ค่ะนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องพูดคุยหรือปรับกันให้มากแล้วก็คู่ครองคนรักอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะหรือคนเข้ามาอาจจะมีคนเข้ามาติดพันได้นะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระมัดระวังนะคะอาการปวดศีรษะค่ะโรคเครียดโรคไมเกรนนะคะแล้วก็อาการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะการขยายตัวของเนื้อเยื่อหรือเนื้องอกภายในร่างกายนะปัญหาทรวงอกเต้านมค่ะช่องท้องกระเพาะอาหารถุงน้ำดีท่อน้ำดีการทำงานของไตนะคะกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบรวมถึงน้ำเหลืองไม่ค่อยดีค่ะผิวหนังเป็นผื่นคันแพ้อักเสบนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาการปวดกระดูกด้วยนะคะฉะนั้นต้องดูแลตัวเองให้มากที่นึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันเป็นอย่างไรคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอาทิตย์การทำงานในช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบร้อนต้องใจเย็นๆค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะจะส่งผลในด้านดีส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายโดยเฉพาะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องที่ดินนะคะแล้วก็ถ้ามีความคิดจะซื้อที่ดินอะไรต้องตรวจสอบให้ดีว่าเป็นที่ที่ติดจำนำจำนองหรือเปล่านะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมองว่ามีคนเข้ามาแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังเคลื่อนไหวยากส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นความรักที่ต้องปรับกันให้มากสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเรื่องของความดันโรคเครียดโรคไมเกรนค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะมีโอกาสที่ดีมากๆการเงินก็เด่นด้วยส่วนเรื่องของความรักนะคะก็ถือว่ามีดวงที่จะพบรักแต่ต้องระวังการคบซ้อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันนะแต่คู่ครองรักจะมีเสน่ห์นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องของมือที่3ค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะการปรับเปลี่ยนกับเรื่องงานนะคะหรือโอกาสต่างๆจะค่อนข้างมากค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการค้าการขายนะก็คนต่างถิ่นต่างชาติหรือว่าผู้ใหญ่นะคะหรือคนทางไกลเนี่ยนะคะอาจจะเข้ามานะสร้างโอกาสให้ในช่วงนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเกิดสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงพบรักทางไกลค่ะก็เป็นความรักที่ค่อยเป็นค่อยไปนะค่อยศึกษากันไปนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่ที่ดีอยู่นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ การทำงานในช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเหนื่อยค่ะ อาจจะต้องทำงานเช้าหรือกลับดึกนะ หรือว่าการประสานงานนะคะ กับเรื่องของหัวหน้าในช่วงนี้ยังต้องระวังอยู่นะคะ โดยเฉพาะการทำงานกับคุณสุภาพบุรุษเนี่ยนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจเกิดขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือว่ารายได้มาจากงาน แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิด หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคลากร หรือการปรับปรุงงานเกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาค่ะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัว ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีความระแวงสงสัยกันค่อนข้างมากนะ ฉันต้องปรับกันให้เยอะดูแลกันให้มากนิดนึง สุขภาพร่างกายก็พักผ่อนน้อย โรคเครียดนะคะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหลวภายในร่างกาย คือตำแหน่งของไตนะคะ แล้วก็เรื่องของน้ำเหลืองไม่ค่อยดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดี การสอบบรรจุหรือการถูกโปรโมทนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานข้าราชการนะคะ ถือว่าเด่นมากค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงาน โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานของสวยงามนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะ ของสวยงามนะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ กิฟต์ช็อป หรือแม้แต่ในเรื่องของนะเครื่องสำอางนะคะ ต่างๆนะคะ คือเป็นเรื่องของธุรกิจนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความงามนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจด้านออนไลน์ อันนี้มองว่าเป็นธุรกิจที่ดีมากๆ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ อาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ดีนะคะ แล้วก็มีโชคในเรื่องของการเงินด้วยนะ รวมถึงนะคะ อาจจะได้ของขวัญหรือของรางวัลในช่วงนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีเสน่ห์มากนะ จะมีคนเข้ามาติดพันเยอะค่ะ แต่ยังต้องคบหากันไปก่อน หรือว่าความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่ใช่รักแท้นะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่มีการแบบว่าฮันนีมูนนะคะ หรือว่าซื้อของขวัญครบรอบแต่งงาน ของขวัญวันเกิดให้ หรือการจัดงานปาร์ตี้นะ ในเรื่องของการแบบว่าเสริมในเรื่องของความรักกันในช่วงนี้ อันนี้มองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าแบบเงียบๆเชียบๆเลย ต้องระวังปัญหาเรื่องของมือที่3นะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าส่งผลดีนะคะกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ เติบโตได้อย่างรวดเร็วเลย รวมถึงคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาส่งเสริมดวงค่ะ การเงินในช่วงนี้ถือว่ารายได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็เรื่องของความรักเนี่ยคนโสดยังไม่เด่นนะ เพราะว่าให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องเติมความหวานกันค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้ก็คือวันอังคาร วันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันจันทร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ และก็วันพุธค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขนะคะก็บอกว่านะคะการทำงานในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แล้วก็นะคะจะออกแนวที่แบบให้กำลังใจคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือผลงานของเราเนี่ยนะคะ อาจจะถูกปฏิเสธบ้างหรือว่าคนที่เขาไม่ชอบอยู่แล้วก็ไม่มีทางที่จะมาชอบได้ แต่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการบริการ หรือว่าคนที่ชอบผลงานของคนที่เกิดราศีพิจิก ฉะนั้นไพ่แสงสุขก็เลยจะออกแนวให้กำลังใจ ในช่วงนี้ต้องพยายามกับเรื่องงาน หรือว่าต้องลงไปใส่ใจ หรือต้องลงไปดูในเรื่องของการทำงานกับกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะ ให้เยอะหน่อยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่มันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนในครอบครัวนะคะ เรื่องลูก เรื่องบริวาร หรือเรื่องสุขภาพค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขบอกคนโสดก็มีดวงนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาค่ะ พัวพันในเรื่องของความรัก แต่ว่าความสัมพันธ์นะคะ ยังต้องถูกคุณแม่นะคะ สแกนก่อนแหละในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ยังไม่ได้เริ่มที่จะรักกัน แต่มันเป็นเรื่องของการที่คุณแม่หรือ ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงในครอบครัวเนี่ยนะคะ อาจจะต้องมาดูว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ มีความจริงใจนะกับคนที่เกิดราศีพิจิกนะคะ มากแค่ไหน หรือว่าคนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีลูกติดก็ได้ ตรงส่วนนี้มันก็เป็นเรื่องของโอกาสที่จะพัฒนาได้ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพูดคุยกันแหละนะคะ หรือต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้มากนิดนึงนะคะ คือต้องทุ่มเทอ่ะ คือถ้าสมมติว่าเราชอบใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องทุ่มเทมากๆ ไม่ใช่แต่เรื่องของความรักนะคะ เราอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องให้ทุกอย่าง หรือต้องแบบยอมรับได้ทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็มองว่าต้องปรับกันนะคะ แต่มองว่าความเอาใจใส่กัน หรือว่าในเรื่องของการร่วมงานหรือร่วมธุรกิจกันเนี่ย มันยังเป็นตัวที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของครอบครัวอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องของการเติมความหวานหรือการเอาใจใส่กันในช่วงนี้ต้องมากหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังค่ะ รวมถึงนะคะเรื่องของความดันนะคะ อาจจะต้องดูแลให้เยอะนิดนึง อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องไปตรวจสุขภาพนะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ